คุณเคยรู้สึกไหมว่าพื้นดินสั่นไหวใต้เท้าของคุณไม่ใช่เพราะแผ่นดินไหว แต่เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งจนสามารถจัดระเบียบอนาคตใหม่ได้ อยู่กับฉันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เพราะสิ่งที่ฉันกำลังจะเล่าให้คุณฟังจะทำให้คุณมองประเทศไทยในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ไม่ใช่เรื่องราวของขบวนพาเหรดหรือความโอ้อวดแต่มันเป็นเรื่องของมนุษย์ เรื่องของการเสียสละ ความพยายามอย่างเงียบความอัจฉริยะที่ไม่เคยถูกเปิดเผย และประเทศที่กำลังเตรียมตัวอย่างเงียบ ต่อสำหรับความเป็นจริงแบบใหม่ที่กำลังมาถึงเมื่อคุณดูจบคุณจะเข้าใจว่าทำไมไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วกดติดตามช่องนี้ไว้เลยถ้าคุณอยากรู้ความจริงเบื้องหลังข่าวใหญ่ เพราะนี่คือเรื่องจริงที่คนทั้งโลกไม่เคยได้ยินมาก่อนมันเริ่มต้นจากเสียงกระซิบเล็กๆ สัญญาณที่แทบมองไม่เห็นขบวนรถที่ออกเดินทางตอนดึก พื้นที่หวงห้ามที่ขยายออกไปอย่างเงียบ ต่อวิศวกรที่หายไปจากมหาวิทยาลัยแล้วกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในเครื่องแบบธรรมดาที่ฐานลับ ผู้คนเริ่มสังเกตแต่ไม่มีใครพูดเสียงดังทำไมต้องพูด ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งรอยยิ้มและความสงบเสมอ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นกำลังมีบางสิ่งที่แข็งแกร่งและแน่วแน่ถูกสร้างขึ้นมาไม่ใช่เพราะความโอหัง ไม่ใช่เพื่อการแสดงแต่เพื่อการอยู่รอด เพื่อศักดิ์ศรีเพื่อสิทธิ์ในการกำหนดชะตาของตนเองลองจินตนาการถึงชีวิตของคนที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้ พ่อที่ต้องจากครอบครัวไปหลายเดือนเพื่อเชื่อมชิ้นส่วนในห้องเย็นแม่ที่อธิษฐานทุกคืนเพราะลูกของเธอกำลังทำงานกับต้นแบบที่บางครั้งล้มเหลวอย่างอันตราย นักวิจัยรุ่นใหม่ที่เพิ่งเรียนจบใช้เวลา 3 วัน โดยไม่ได้นอนเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดในซอฟต์แวร์ที่จะใช้แยกความเป็นความตายในสนามรบในอนาคต พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อคำมั่นสัญญาว่าลูกหลานและเพื่อนบ้านของพวกเขาจะได้หลับอย่างปลอดภัย ว่าชาติของพวกเขาจะยืนหยัดด้วยความภาคภูมิคำมั่นนั้นกลายเป็นสกุลเงินที่แท้จริงของเรื่องนี้เทคโนโลยีเหรอแน่นอนว่ามันสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือสิ่งที่มันเป็นตัวแทนมันคือการเปลี่ยนผ่านจากการพึ่งพาไปสู่ความเป็นอิสระ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยพึ่งพาการนำเข้าพันธมิตรและระบบที่ซื้อจากต่างชาติ สิ่งเหล่านั้นช่วยให้ศัตรูอยู่ห่างออกไปชั่วขณะหนึ่งแต่โลกกำลังเปลี่ยนการสู้รบในปัจจุบันไม่ใช่แค่เรื่องของรถถังหรือเรือรบอีกต่อไป มันคือเรื่องของเครือข่ายสัญญาณข้อมูลเส้นเลือดที่มองไม่เห็นซึ่งทำให้กองทัพสมัยใหม่มีชีวิตอยู่และดังนั้นนักยุทธศาสตร์ของไทยจึงตัดสินใจเปลี่ยนกติกาอย่างเงียบพวกเขาลงทุนในระบบที่ไม่เพียงปกป้องอาณาเขต แต่ยังปกป้องโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนการสื่อสารและอธิปไตยในการตัดสินใจของประเทศมีหลายคืนที่วิศวกรเหล่านั้นทดสอบต้นแบบใหม่ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นในชั่วโมงที่เงียบที่สุดเครื่องจักรก็เริ่มส่งเสียงฮัมเทบาบาและทำในสิ่งที่สวยงามสร้างฟองอากาศป้องกันรอบระบบพลเรือนตรวจจับฝูงโดรนที่กำลังเข้ามาและหลบหลีกมันหรือกู้คืนการสื่อสารให้หมู่บ้านที่ถูกตัดขาดในหมอกแห่งสงคราม คลื่นเหล่านั้นไม่ได้มีเสียงเฉลิมฉลองมีเพียงความโล่งใจลึกๆที่ไม่ต้องใช้คำพูดและความเหนื่อยล้าที่มีรสชาติของชัยชนะนี่ไม่ใช่การโรแมนติกกับสงครามความคิดของยุคสงครามใหม่นั้นน่ากลัวจริงๆมันคือบาดแผลที่ไม่มีใครอยากเปิดอีกแต่รัฐชาติทั้งหลายมีหน้าที่ต้องเตรียมพร้อมและการเตรียมพร้อมอาจเป็นการกระทำที่เปี่ยมด้วยความเมตตาการเตรียมพร้อมของประเทศไทยมีใบหน้าทหารผ่านศึกสูงวัยที่กลับมาเป็นครูฝึกให้คนรุ่นใหม่นักวิชาการที่ลาออกจากตำแหน่งในมหาวิทยาลัยเพื่อมาทำงานภาคสนามและประชาชนธรรมดาที่อาสาเข้าร่วมในศูนย์ทดสอบพวกเขาคือคนที่เลือกจะเป็นผู้พิทักษ์แทนที่จะเป็นผู้สังเกตการณ์การเลือกนั้นเรียบง่ายเป็นมนุษย์และศักดิ์สิทธิ์ได้เปลี่ยนความหมายของคำว่าชาติเล็กไปตลอดกาลแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้แตกต่างคือความเงียบไม่มีการประกาศไม่มีการเปิดตัวไม่มีการแถลงข่าวไม่มีใครเห็นภาพอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสิ่งที่ประเทศไทยกำลังสร้างอยู่แต่ในเงามืดเสียงฟ้าร้องของการเปลี่ยนแปลงเริ่มดังขึ้นทุกวันเดือนต่อเดือนประเทศเพื่อนบ้านเริ่มสงสัยทำไมข้อมูลดาวเทียมบางส่วนถึงหายไปจากพื้นที่ชายแดนทำไมโดรนลาดตระเวนถึงหยุดส่งสัญญาณเมื่อเข้าใกล้เขตประเทศไทยมันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือไม่ไม่มีใครรู้แน่ชัดแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนประเทศไทยไม่ได้หลับไหลอีกต่อไปในห้องแลบเล็กต่อที่ไม่มีป้ายบอกชื่อทีมเล็กของวิศวกรกำลังสร้างสิ่งที่แม้แต่ประเทศมหาอำนาจยังต้องเหลียวมองมันไม่ใช่อาวุธที่มีราคาเป็นพันล้านแต่มันคือสิ่งที่เกิดจากสมองและหัวใจของคนไทยเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ชาญฉลาด พวกเขาเรียกมันว่าสมองของสนามรบใหม่อุปกรณ์เล็กๆที่สามารถเชื่อมโยงกองกำลังกระจายข้อมูลและปรับตัวได้เองในทุกสถานการณ์แม้ในขณะที่ถูกตัดขาดจากเครือข่ายหลักมันคือเทคโนโลยีแห่งการอยู่รอดในโลกที่ไม่แน่นอนและมันคือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยแตกต่างแต่ในทุกความก้าวหน้าย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายบางคนทำงานหนักจนเสียสุขภาพบางคนจากไปก่อนที่งานจะเสร็จสมบูรณ์แต่พวกเขารู้ดีว่าทุกวินาทีที่พวกเขาเสียไปจะถูกส่งต่อเป็นพลังให้ประเทศชาติเติบโตความเหนื่อยล้าของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไปที่ยังคงทำงานต่อโดยไม่หยุดพักไม่มีใครพูดถึงพวกเขาไม่มีใครรู้ชื่อพวกเขาแต่พวกเขาคือหัวใจที่เต้นอยู่ในทุกเครื่องยนต์ทุกสัญญาณทุกระบบที่ปกป้องแผ่นดินนี้ภาพเหล่านี้ไม่เคยออกอากาศไม่เคยถูกเขียนลงในหนังสือพิมพ์แต่เมื่อคุณมองลึกลงไปในสายตาของทหารไทยที่กำลังฝึกอยู่กลางแดดคุณจะเห็นมันแววตาที่บอกว่าเราพร้อมแล้วพร้อมสำหรับโลกที่กำลังจะเปลี่ยนพร้อมสำหรับวันที่ใครบางคนจะทดสอบขอบเขตของสันติภาพและพร้อมที่จะตอบกลับไม่ใช่ด้วยความโกรธแต่ด้วยความมุ่งมั่นคุณอาจสงสัยว่าเหตุใดประเทศไทยถึงเลือกเส้นทางนี้ทำไมไม่พึ่งพาพันธมิตรใหญ่ๆหรือซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศคำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งเพราะอิสรภาพไม่สามารถซื้อได้ต้องสร้างเองเท่านั้นพวกเขาไม่ได้สร้างเพื่อแข่งขันกับใคร แต่สร้างเพื่อให้มั่นใจว่าหากวันหนึ่งสันติภาพต้องพังทลายประเทศไทยจะไม่เป็นเพียงเหยื่อของเกมการเมืองระดับโลกแล้วในที่สุด วันที่พวกเขารอคอยก็มาถึงการทดสอบเต็มรูปแบบครั้งแรกของระบบใหม่เกิดขึ้นในพื้นที่ปิดลับ นักข่าวไม่มีใครรู้ ไม่มีรายงานหลุดออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นยังคงเป็นความลับแต่สิ่งที่แน่นอนคือ หลังจากวันนั้นเสียงปรบมือเงียบบอบดังขึ้นในห้องเล็กๆห้องหนึ่งวิศวกรวัยชราหลั่งน้ำตา เด็กหนุ่มที่เป็นผู้นำทีมก้มศีรษะต่อรูปของเพื่อนที่จากไปก่อนจะได้เห็นผลสำเร็จ และผู้นำทหารยิ้มอย่างภาคภูมิใจ โดยไม่มีคำพูดใด แต่มันคือความสำเร็จที่ไม่ต้องการแสงไฟ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นไม่มีใครรู้ว่าประเทศไทยได้เผชิญกับการทดสอบที่หนักหน่วงเพียงใด การกดดันจากภายนอกการถูกสอดแนมจากเพื่อนบ้าน การถูกตั้งคำถามจากโลกภายนอกทุกอย่างมาพร้อมพร้อมกับเรากับพายุ ทว่ากองทัพไทยไม่ได้หวั่นไหวพวกเขาเงียบสงบเดินหน้าทำงานต่อไปด้วยหัวใจที่มั่นคง เพราะพวกเขารู้ดีว่าการปกป้องชาติไม่ใช่เรื่องของชื่อเสียง แต่มันคือเรื่องของเกียรติและหน้าที่คืนหนึ่งในศูนย์บัญชาการกลางผู้นำทหารชั้นสูงยืนอยู่หน้าจอขนาดใหญ่ แสงจากภาพจำลองยุทธวิธีสะท้อนบนใบหน้าของเขา เขามองเห็นเส้นขอบแดนของประเทศที่เขาสาบานว่าจะปกป้อง เขามองเห็นข้อมูลการเคลื่อนไหวของศัตรูจำลอง และเขายิ้มเอบาบา เพราะรู้ว่ากองทัพของเขาพร้อมแล้ว พร้อมในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนทุกระบบทำงานเชื่อมโยงกันราวกับร่างกายเดียวทุกทหารคือเส้นเลือด ทุกคำสั่งคือชีพจรและหัวใจของมันคือจิตวิญญาณของคนไทยในช่วงเวลานั้นเสียงลมที่พัดผ่านฐานทัพเหมือนกับเสียงกระซิบของอดีตทหารที่เคยต่อสู้เพื่อแผ่นดิน พวกเขาอาจจะไปนานแล้วแต่พลังของพวกเขายังอยู่ในทุกก้าวเดินของกองทัพนี้รุ่นต่อรุ่น สืบต่อความกล้าความเสียสละและความรักในแผ่นดินที่ไม่มีวันจางหายมันคือสายใยที่ผูกหัวใจของทหารทุกนายไว้ด้วยกันยามเช้าในค่ายฝึก เสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นดังก้องกลางอากาศท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแสงแดดแรกของวันส่องลงบนเครื่องแบบที่เปียกเหงื่อ ทุกคนมองตรงไปข้างหน้า ไม่มีใครบ่นไม่มีใครถอยพวกเขาไม่ได้ฝึกเพื่อทำสงครามแต่ฝึกเพื่อไม่ให้สงครามเกิดขึ้น และถ้าวันหนึ่งความสงบถูกทำลาย พวกเขาจะเป็นคนแรกที่ยืนหยัดเพื่อปกป้องมันประเทศไทยในตอนนี้ไม่ได้มองย้อนกลับไปอย่างหวาดกลัวอีกต่อไป แต่กำลังมองไปข้างหน้าอย่างภาคภูมิใจ พวกเขารู้ดีว่าโลกกำลังเปลี่ยนและความขัดแย้งใหม่ ต่อกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเบิบแต่ครั้งนี้กองทัพไทยจะไม่ยืนอยู่ข้างหลังใครอีกแล้ว พวกเขามีเทคโนโลยีของตัวเองมีระบบที่สร้างโดยมือคนไทยและมีหัวใจที่ไม่มีวันยอมแพ้ให้กับใครในค่ำคืนนั้น เมื่อดวงดาวเริ่มส่องแสงเหนือฟ้าเมืองไทย เสียงวิทยุสื่อสารเงียบลงทุกคนหยุดพูดแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในที่ประชุมเล็ก ต่อเสียงนั้นมั่นคงหนักแน่นและเต็มไปด้วยพลังพวกเราพร้อมแล้ว ไม่มีใครต้องถามว่าพร้อมสำหรับอะไร เพราะทุกคนรู้ดีคำพูดนั้นคือคำมั่นสัญญา คำมั่นที่จะยืนหยัดต่อโลกที่เปลี่ยนแปลง และคำมั่นที่จะไม่ให้ใครแตะต้องแผ่นดินไทยได้กล้องถ่ายทำที่เงียบ ต่อจับภาพท้องฟ้าเหนือค่ายทหารขณะที่แสงไฟจากยานเกราะส่องสะท้อนเป็นประกายเสียงเครื่องยนต์เริ่มทำงานพร้อมๆกัน เหมือนหัวใจของประเทศที่กำลังเต้นแรงอีกครั้งไม่มีดนตรีประกอบไม่มีคำบรรยายมันคือความเงียบที่ทรงพลังที่สุด ความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมายความเงียบที่บอกว่านี่คือยุคใหม่ของเราและในตอนท้ายสุด เสียงบรรยายแผ่วเบาดังขึ้นราวกับคำสาบานที่ก้องกังวานไปทั่วผืนแผ่นดินเสียงที่พูดเพียงประโยคเดียวแต่สั่นสะเทือนหัวใจของทุกคนที่ได้ยินนาง